แต่ละคนมาแต่แต่ทางไก่ทางกวางได้พี่น้อง ปู่ได้มอบหมายหน้าที่ให้แต่ละคนนี่บ่คือกันสองคนนี่ปู่มีหน้าที่ให้ไปหาต้มน้ำสอกน้ำซา อืมส่วนสองคนนี่ปู่มีหน้าที่ไปหาผลหมากรากไม้ น้อย
ว่ายังไงล่ะปู่
มึงรู้จักบ่มันได้อีหยังไม่ปูสันมึงเศร้าเนี่ย
มันได้หยังมาเหรอ
โอ้ย มันได้คาปลากับพริกไม่ปูกินเสียเดียวเนี่ย
เอาปู ถ้าปูให้ไปหาผลหมากรากไม้ ก็ผลหมากมันไม่มีก็ได้แต่รากไม้ไงไงปู
โอ้ยไอ้ขากูเข้าใจมันมีรากแต่พริกบ้านแม่มึงเหรอมีราก
กินเข้าไปครับปู
โอ้
อย่าพูดมากเลย
ไปไปไปหาต้นน้ำสองกับซ่าไม่ปูคุณไป
ปูฟืนมันเบิดแล้ว
ว่าจังได ฮะ
ฟืนที่หาไว้นะมันเบิดแล้วบ่มีฟืนดังไฟต้มน้ำละเด้
ฟื้นเบิด
แม่น
เอากูมึงปืนมึงสอบไปมึงกับแป้งทุกทีมึงก็ไปเผาเถียง ไม่
มันกูสิสูนละตีบานนี่
เอา
ปาดโท
หอยไม่ยังดอกมัน
บ้าคิดได้จังไหนวะสิเอาแป้งเอากุฏินี่ไปเผาแล้วคนสิอยู่จังไหนล่ะบาด สร้างบ่มีหัวคิดแท้ไม่บอกให้สอนครับแท้อีกะเฮ้ยเผา
โอ้ยแม่แม่แม่กูไปฤาษี
เอ้า บ่แม่นฤาษี
อ้าวฤาษีได้หนีกระเทยกันเลยโอ้
หลวงตา
บ้านยังไง
ให้ถามแน่
ถามมา
ซื้ออีหลีหลวงตาซื้อหยัง
กูซื้อสอง
โอ้ยบอกเขาว่าอีโสระยะอีโสบูอีโสเนา เออ อีบักเลือตำรวจ ไม่ยังอีก
ปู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 
อยากอายข้าเจ้ากู
หามึงเอ้ย
อ้าวกูว่ากูขับกูแน่กันแกไปไปก็ไปหาต้นน้ำสองกับไส้กูนี่ไปมึงเข้าใจบ้าปะข้านี่
จ้า
ไปกูบอกว่าไปไปกูหนีเพราะมึงเปลี่ยนของกูมันจะไปมาเนี่ย
ปู ปู มันมันสีอหย่างของมัน
สีม่วงสีม่วง
เจ้าถึงแก้วนามา เดินป่ามาหลายวันเลย ตามหาเขาสุเมรุบ่ทันน้อพันพอ แต่หัวใจบ่มีทอความฝันรอให้ฝันฝ่า และสาธุเด้อ ลูกข้าเทวดา ทั้งเจ้าป้ายซอยคุมไว้นำกุมแม่นเยี่ยมบาง องค์เทวะให้เยี่ยมกลางทุกก้าวยามอย่ามีภัย ขอให้สมมโน ใจ ซอยในเด้อในข้าวนี้ ซอยในเด้อ ในข้าวเออนี้ อย่าเป่านอนนะแม่เด้อ โอ้ยเมื่อย ฮะ ชี้หนาวบอก เดี๋ยวชีวิตปลุกแล้ว พี่น้องจ๋า แก้วนะยังมาสามมือสามคืนแล้วจาก เขาพระสุเมธมันอยู่หมองใดมันเป็นจังใดดอกเออย้อนมาอยากได้ผัว อยากได้ผัวเองเขาบอกให้เฮ็ดอิหยังไงเฮ็ดมึงดูแลเขาบอกให้เขาป้ากับเขา
หลังจากที่นางแก้วหน้าม้าเดินป่ามาสามหมื่นสามเมน
สามหมื่นสาม
ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านางแก้วก็เลยอยาว่าอยากไปพักอยู่ใต้ห่มไม้ ก็เลยย่างถอยหลัง ย่างถอยหลังถอยหลังกันมาตั้งเทิงพี่แม่ เออ ย่างขึ้นมาย่างขึ้นมาเศร้าโฮมหันหน้าไปแล้วเออย่างขึ้นไป เอเอเห็นจะไหนได้เห็นเหลืองๆนึกว่ามันแมวเป่าห้องคือแมงไม่มา นักประแดกใจก็เลยย่างเข้าไปบ้างไกลๆเอ๊ะเดี๋ยวความสงสัยของนายแก้วอู้ตายแล้วนี่เป็นคนนี่เป็นคนเป็นเสือบ้างย่างเข้าไปไกลๆย่างเข้าไปไกลๆยกฝ่ามือขึ้นน้ำยกฝ่ามือขึ้นน้ำยกถ่าแม่ ยกฝ่ามือขึ้นน้ำตบฟังหัวเข้าไปนั่งตับตัว
ไม่ใช่แล้วหยุดหยุดก่อน ไป แก้ว
โอ้
มันก็ตกแห้งแท้
เอา
มันแห้งหนาวมันแห้งแสบ
ด้วยความโมโหของพระฤาษี ด้วยความโมโหของพระฤาษีนักสังอีแก้วนางลง
นั่งลง
นางลง
นั่งลง
ยกมือขึ้นแห้งๆยกมือขึ้นฟาดกกหูเจ้าของอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ยจะพากพ่อพากแม่อย่างนี้นี่ ไล่เธอแล้วไล่เธอไปขอแม่แล้วแก้วก็เป็นสยามกันแก้วนี่
เอา กูคือว่าจังซื้อแก้ว
พูดให้รู้อะไรกันนั่นอีกแก้วเอ้ย
โอ้ปูมีญาติที่บ่
เล่นรัดกูแล้วเล่นรัดกูแล้ว พูดนั่นมีญาติทิพย์ก็จะโตว่านั่นละ
โอ้มีญาติทิพย์เมื่อเมื่อนี้คือบ่ว่าจักรยานทิพย์
แงน มันเล่นรัดกูกันนี่
ด้วยความโมโหของอีแก้วที่เล่นรัดพระฤาษีพระฤาษีได้ถอดสบงออกถอดสบงออกถอดออกถอดออกแล้วก็ขอบคุณหนาแฟนเพลงขอบคุณแบบไม่พัชนี
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พระฤาษีโมโหให้คนภาคโมโหโมโหให้คนภาคถอดสบงถอดสบงแล้วแลนลงไปข้างล่างถอดสบงแลนลงไปข้างล่างแลนลงไปแลนลงไปเออไปปลุกคนเบิ่งถามเขาเบิ่งว่าเขารับเลี้ยงหยัง
เนี่ย
เร็วๆ
แม่ มาฟังกันรู้มานอนกันนี่ลุกขึ้นได้ไหมใช่ละ
ถามแต่แม่เร็วๆปลุกเพิ่น
เนี่ย
ปลุกเพิ่น
เนี่ย เตือน เตือนใช่ไหม
หลังจากที่ปลุกเพิ่นบ่ลุกจากคนและเดี๋ยวหาเงินยี่สิบบาทร้อยหนึ่งเดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวขวามีบ่
ไหน มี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 
มีตีแลนไปแลนไปเร็วๆหลังจากได้เงินแล้วเพื่อสะบงเกินขอบคุณค่าแบบไม่พัชนีเลย
เดี๋ยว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 
แม่นยังล่ะ
มาเอาซอกกระถิน
โอ้โห ว่าแม่นเงินบ่
ซอกกระถินมันไงเนี่ย วัดไหนเนาะ อุ้ย นี่จะเคยชั่วโมงกันได้ไหมใช่ละ
ได้บ่น่ะได้บ่
ใช่ละ บ้านฮัก อีก
เออ
มันบ่แม่นหมกหม่ำ
ปู
ให้หนี ให้ล่ะ
แล้วไปนั่นแล้วไปแล้วมากกันขึ้นมา
ปูเอามาเพื่อนนะปู
สมน้ำหนามึงไงแก้ว
ขอบคุณจ้า
เดี๋ยวเขามีแก้วอยากขอบคุณค่ะเดี๋ยวเขามีแก้วอยากขอบคุณค่ะเลี้ยวไปที่แบ่งลอยยังแบ่งบ่แก้วข้างล่าง มิด
มีบ่ล่ะ
มิดทีวีบ่มีดอกขึ้นมาสาปู
เอ๋
บ่มีคันมีกับสิโดดลงไปอีหลีนั่นล่ะ
เบิร์ดเดี๋ยวหลักขึ้นมาขอ
คือได้มาปู
อาปู อาปูกันนะ
พี่คุณพี่
มา
แต่คือว่ามียานทิพย์คือบอกยานทิพย์มารับเลยเนี่ยเอาอยู่นะอยู่นะอยู่นะโอ้โอ้ โอ้อยู่นะโอ้ มี ปู ปูเขาปูเขาบอกมามากินน้ำบ่
ไม่บอกไม่บอกฟัง
นี่ยังจะน่ะ
ใครหีกู แก้ว มันก็เป็นตายาข้างแต่แก้ว
นี่ยังเป็นตาย่านอันนั้นบอก
น้ำ
อันนั้นเป็นตาย่าน
เออกูเนี่ยละลืมแก้ว
จ้า
มันพอปูนี่เดี๋ยวปูสิซอยเจ้าเอง
จ้ายังน้องมาดิปู
ไปจะไปนั่งบอกก็ไม่ไงไปแก้ว
ไปนั่งยังยังกองไม่
ไปนั่งนี่มันติดสอนอย่างนี้นี่
หลังจากที่ปูสั่งให้แก้วนำมาไปนางยกกใหม่ หลวงปู่เดี๋ยวความเมตตา เดี๋ยวความเมตตายังแห้งเลยท่องคาถาออกไปเลยว่า
เออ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  ไปได้กูสู่อดอีภาคก็ได้อยุ่นี่ พนมมือขึ้นแก้ว
พนมมือปัว
รับตาลง ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเด้อแก้วเด้อ
จ้า
โอม โจ๊ะจิงนานังโอโตวาจังจิงนานัง โอ้ยแก้ว มึงไปยังไงนี่แก้ว
เอา จับได้ คอยกระเต้นแต่ตัวปู
มึงจะใจยังหยัง
เอาจะลองเพลงให้คอยเต้นมาแม่บอก
ร่างแม่จะได้กูท้องข้องใส่นั่งลงอันเอาเมื่อคืน
โอ้ปูกระไดเนาะเอาไม่ชนะ
รับตาลง
รับตาแล้ว
ไปจังไหน
มืดตึ๊บ
รับตามันก็มืดตัวมึงไม่เห็นดาวเห็นเดือนอย่างไรติแก้ว
ว่าไปปู
โอ้ มท้องกูจะแตกทั้งมันเนี่ยให้กูท้องผู้เดียว โอม เสียงฟ้าผ่าเพียง ผ่าเพียง ผ่าเพียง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 จงกลายเป็นหญิงสวยสดงดงามโดยคาถาของกูผู้ใดนั่งสมาธิก็เดี่ยวที่เกาหลีหนี
หลังจากเสกแล้วไฟก็เลยสีดับลง ดับลง ดับทะเลไฟดับทะเล มันมันดับแล้วบอก พวกไฟ
บ่ดับก็ได้บ่ดับก็ได้
หลังจากจังนั้นอีแก่ก็เลยแลนเข้าไปเปลี่ยนตัว
มาพี่มาพี่ มาเปลี่ยนตัวเนี่ย ไฟมันค้าง เที่ยว
ฤาษีว่าเท่านั้นก็องอาจประคาถาด้วยกุศลที่ทำมาจงเปิดทางให้นางแก้วด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมาจงเปิดรูปร่างอันงดงามที่แท้จริงของนางแก้วณบัดนี้
อุ้ย ปู
จ๋า
หลานมาแก้วหายไปใส่
แกไม่ต้องไปตามหามันดอกลูกเอ๋ย
ปู
หืม
แก้วงามบ่จ้า งามบ่จ้าแม่ อุ้ย ปู